เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงและสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสน.ในดวงใจค่ะ ดิฉันนิชการชนานุรักษ์ค่ะ
ครับและผมธนกิจจิตอารีรัตน์ครับ
ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะในรายการสน.ในดวงใจทางช่อง One Rescue TV เตือนภัยค่ะ และวันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะ ก็มาอยู่กันที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
กำกับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ะ
ครับ
ท่านพันตำรวจเอก
ชุมพล
ชุมพลพุ่มพวง
ชุมพลพุ่มพวงนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
พุ่มพวง
ครับ
ใช่แล้ว
นะครับ เรา ลงพื้นที่นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้กำกับนะครับ
ครับ
ได้พาพวกเรานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยมา
ครับ ครับ
เยี่ยมชมในโรงพักด้วยว่าในแต่ละส่วนทำอะไรบ้างนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่เดินเข้ามานะครับที่เห็นอยู่ความแปล
ครับ
ยังไงคะ
ก มีเหมือนเป็นเบาะรถยนต์
ครับ
<laughs> เป็นเบาะรถตู้
เป็นเหมือนเบาะรถยนต์เลยใช่ไหมรถตู้
ครับ ครับ
ประยุกต์มายังไงเนี่ยตรงมุมนี้เป็นมุมที่สงสัยต้องให้ประชาชนมารอใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ พอดีประธานกตลสนเรานะครับ
ฮะ
ค่ะ
คือคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อ
ครับ
นะครับท่านก็
ค่ะ
พอดีท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เบนซ์นะครับก็
ครับ
เวลานำรถมาบางทีลูกค้ามาเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็จะมีเบาะประเภทนี้เหลือเยอะ
ครับ
ค่ะ
นะครับท่านก็เลยคุยกันว่าน่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับก็เลยนำเบาะรถนี่เป็นเบาะรถเบนซ์เลยนะ
ครับ ครับโอ
ค่ะ
ที่นำเข้าจากต่างประเทศ
อ๋อ
้ นี่ใครอยากนั่งรถเบนซ์ต้องมานั่งที่
เอามา
มาที่นี่
นี่เลย
ซ้อมก่อนที่จะซื้อรถเบนซ์ซ้อมนั่งเบาะก่อน
<laughs> อ๋อได้มาซ้อมก่อนครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
เอ๊ะแล้วที่พาผมมายืนตรงนี้นี่ตรงนี้คืออะไรครับที่ไหนครับ
ในส่วนนี้จะเป็น
ครับ
เป็นห้องที่รับแจ้งความนะครับก็
ครับ
ค่ะ
จะเป็นจุด one stop service
ครับครับ
นะครับ ในนี้ก็จะมีทุกอย่างรวมกัน
ครับ
นะครับก็จะมีเริ่มแต่รับแจ้งเอกสารหายนะครับมีลงประจำวันเป็นหลักฐาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีในส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นพวกชำระค่าปรับต่างๆหรือว่ายื่น
ครับ
ค่ะ
เอกสาร
เอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ตรงจุดนี้เขาเรียกอะไรอ๋อเอกสาร
ครับ
เอกสาร
หายใช่
ครับ
หาย
รับแจ้งเอกสารหาย
ไหมครับ ก็จะมาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนะครับเรียกว่าเป็น
แล้วก็
one stop service
ครับ
คืออยู่
เลย
เราอยู่ใน
ในบริเวณนี้
area นี้จะเป็นจุด one stop service นะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
สามารถมารับบริการจุดนี้จุดเดียวครับ
เอ๊ะแล้วอับเสมีย นประจำวัน
ครับ
เสมียนนี่ผมนึกว่าเป็นพวก
ทำงานแบบฝ่ายบัญชี
ฝ่ายบัญชงบัญชีหรือเปล่าไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับท่านครับ
เอาไม่ใช่เป็นชื่อตำแหน่งเป็นชื่อตำแหน่งก็คือเจ้าที่ที่เขียนประจำวัน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับในการลงประจำวัน
ครับ
ไม่ว่าจะแจ้งเป็นหลักฐานแจ้งคดีต่างๆก็จะมีการมาลงประจำวัน
ครับ ก็จะมีมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถัดไปตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นร้อยเวรนะครับ
ร้อยเวรสอบสวน
อ๋อนี่ประชาชน
ครับมีประชาชนที่มาแจ้งความครับ
มา แจ้งความ ครับอ๋อครับ
ค่ะอ๋อ
มีร้อยเวรสองท่านคือดูแลเรื่องจราจรท่านหนึ่งดูแลเรื่องคดีอาญาท่านหนึ่ง
ครับ ครับ อ๋อ
ค่ะ
โต๊ะนี้เป็นโต๊ะจราจร
จะ
อ๋อสอบสวนผู้ต้องหาด้วยอ๋อครับแล้วก็เป็นเรื่องของจราจรด้วย
ผู้ต้องหาด้วยอ๋อ จราจรด้วย
แบ่งหน้าที่กันเพื่อให้บริการประชาชนได้ทั่วถึง
ครับ ครับแบบรู้สึกว่ามาโรงพักนี้คึกคัก
ค่ะ
ครับ
คือคัก
ใช่ไหมคึกคักคึกคัก
คึกคักตลอดฮะคึกคักตลอด
เพราะว่า คือตลอดด้วย
ใช่ไหม
ครับ
ที่
ตลอด24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ท่านบอกว่า24ชั่วโมงเลยเอ๊ะไหนตรงมุมไอ้มุมตรงนี้ผมเห็นท่านทำอะไรเอ่ย
24 ชั่วโมง อันนี้
เราแวะมาตรงมุมนี้หน่อยสิครับท่านครับตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้จะเป็นจุดเปรียบเทียบปรับนะครับ
อ๋อจุด
เปรียบเทียบปรับอ๋อ
เป็นจุดเปรียบเทียบปรับแล้วก็รับเอกสารต่างๆนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับชำระค่าปรับ
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อตรง
นี่ก็คือ
แต่พอดี
นี้ก็เป็นเปรียบเทียบปรับ
ทำงานกัน
เจ้าที่ตำรวจเราแต่งกายไม่เรียบร้อยเพราะว่าหลังเสีย
อ๋อเหรอครับเป็น
อ๋อเหรอคะ
นะครับหลังเสีย
อะไรครับ
ก็หมอนรองกระดูกนะครับ
อ๋อครับเอ๊ะ
ครับ
อ๋อ
อย่างนี้ต้องไปให้ท่านผู้บัญชาการ นครบาล รักษาเพราะรู้สึกว่าท่านก็รักษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหลังด้วยนะ
ครับ แต่นี่ใจยังสู้ฮะยังนั่งทำงานได้
อ๋อยังไหวอยู่
ยังมาทำงานอยู่นะคะ
คือไม่ยอมนอนอยู่กับบ้านต้องมานั่งทำงาน
ต้อง
โ
อ๋อครับ
ครับแม้กระทั่งหลัง
ง่
เนี่ย
เสียนี่ต้องถือว่าเสียสละมาก
ครับ
ค่ะผู้กำกับพอดีเมื่อกี้เนี่ยปาล์มแอบเห็นอะไรแวบๆตรงนู้นเหมือน
ครับ
ครับ
มีโต๊ะระหว่างร้อยเวรทั้งสองค่ะคืออะไรคะเห็นเขียนว่าล่าม
อ๋อ ตอนนั้นจะเป็นล่าม ภาษาต่างประเทศนะครับเนื่องจากพื้นที่เราจะมีชาวต่างชาติมาใช้บริการจำนวนมาก
ครับ
ค่ะ
พอดีตอนนี้ยังไม่ค่อยมีส่วนมากจะมาค่ำๆ
ค่ะ
ก็จะมีเรามีล่ามภาษาอยู่9คน
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาหรือว่าบางครั้งนี่
ครับ
ที่เราต้องการด่วนๆแล้วก็สามารถโทรตลอดได้24ชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
นะครับเพื่อมาเป็นล่ามอันนี้คือเป็นตามกฎหมายต้องมีล่าม
ครับ
เป็นคนเซ็นในเอกสารเพื่อรับรองให้สื่อสารระหว่างตัวร้อยเวรกับล่าม
ครับ อ๋อครับ
กับ
ค่ะ
ก็เลยต้องจับนั่งคู่กัน
กับผู้ แจ้ง
ต้องตั้งคู่กัน
อืม
อ๋อครับ
คอยแปลครับ
โอ้โหแล้วนี่คือเป็นร้านกาแฟ
ครับ
อันนี้เป็นร้านกาแฟสวัสดิการของสน.ทองหล่อครับเรา
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
ตั้งชื่อว่า Coffee Cop เนื่องจาก ผู้มาใช้บริการจะเป็นชาวต่างชาติเยอะ
ค่ะ
ครับคำว่า Cop ก็คือตำรวจ
ตำรวจ
ครับพอดีจุดนี้จะเป็นจุดที่
ครับ
ค่อนข้างร่มรื่นของสน.หน่อยนะครับ
ค่ะเนี่ยปาล์มเนี่ยเป็นคนชอบร้าน
ครับ
ครับ
กาแฟแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันไม่เหมือนร้านกาแฟที่ตามสถานีตำรวจนะพี่กิตนะดูอินเตอร์
ก็ เท่า เราไปมาหลายที่ส่วนใหญ่เป็นซุ้มกาแฟ
ใช่เป็นซุ้มกาแฟ
ครับ
อันนี้เข้ามานึกว่ามาแถวแถวสยามพารากอน
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วดู
ดูจริงจังเป็นร้านกาแฟจริงจังมาก
เขาเรียกบรรยากาศภายใน
ค่ะ
น่านั่ง นะครับเผื่อบางทีมานั่งรอธุระปะปังไม่จำเป็นต้องมาโรงพักใช่ไหมครับท่าน
ใช่ ไม่ทำ
ครับ
ผู้กำกับ
ครับ
ผ่านมาแถวแถวนี้ก็มา drop แวะ
มาใช้บริการราคาเราก็จะถูกกว่าที่อื่นนะครับ
ใช่นี่
ค่ะโอ้
สังเกตได้
ดูเรา
เนี่ยมีกาแฟสดชา
ครับราคาจะสูงกว่า
ใช่
น้ำผลไม้สมูทตี้น้ำปั่นโอ้เยอะเลย
ใช่ เอาน้องปาล์มจะดื่มอะไรดีพี่คงเอากาแฟเย็น
ค่ะ เหรอแต่หนูไม่ดื่มกาแฟเอาเป็นสตรอเบอรี่ปั่นละกัน
นะ สตรอเบอรี่ปั่นนะ
เราไม่ได้แสวงหากำไรครับเรา
เข้าใจครับ
รายได้ส่วนที่เหลือเนี่ยเข้ากองทุนให้ตำรวจกู้ยืม
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ตั้งราคาสูง
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ตำรวจเรา ได้ทานของถูก
ค่ะ
อีกน้องปาล์มต้องแอบกระซิบบอกอีกหน่อยเนี่ย
อะไรคะพี่
ท่านไปเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
อย่าลืมเอานโยบายนี้ด้วยนะ
ครับครับ
อ่าไปใช้
ก็เป็นสวัสดิการสำหรับตำรวจเพราะว่าตำรวจเองเนี่ยทำงานหนัก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็รายได้น้อย
ครับ
นะครับเพื่อให้ตำรวจเนี่ย มีเขาเรียกมีกำลังใจ
ครับ
ใช่ไหมครับมาตรงนี้ดูโดยรอบเลยบรรยากาศดีมากๆและตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ครับ
และเจ้าหน้าที่ที่ทำกาแฟนี่เราหมุนเวียนเปลี่ยนไปยังไงครับ
อืม
ก็ จริงๆเราก็เปิดโอกาสให้ครอบครัวตำรวจนะครับบางทีใครที่ไม่มีงานหรือบางทีเด็ก
ครับ ครับ
ลูกหลานตำรวจช่วงปิดเทอมก็
ครับ
ค่ะ
มาช่วยนะครับเรา
ครับ
ก็สนับสนุนเป็นค่าอาหารช่วยเบี้ยเลี้ยงนิดหน่อย
ครับ
นะครับเราพยายามช่วยเหลือครอบครัวตำรวจอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับโอ
โอ้ดี้มาก
ดีครับตรงนี้เป็นบริเวณของอาคารอะไรครับแล้วทำอะไรบ้างครับ
ตรงนี้เราเรียกว่าอาคารสันตินะครับ
ครับ
ๆค่ะ
ซึ่ง แต่เดิมสมัยท่านผู้กำกับคนเก่าๆเนี่ยภาคเอกชนเขาก็ช่วยกันบริจาคเงิน
ครับ ครับ
มาก่อสร้างตอนนี้เป็นห้องปฏิบัติการฝ่ายสืบสวน
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะ มีตัวสารวัตรสืบสวนกับเจ้าที่สืบสวน
ครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับซึ่งพอดีวันนี้ไม่สะดวกที่เข้าไปเพราะว่ากำลังสอบผู้ต้องหาอยู่
ครับ อ๋อมีผู้ต้องหาด้วย
อ๋อ
ครับมีผู้ต้องหาอยู่กำลังระดม
เขาเรียกมีคนมาใช้บริการแล้ว
ครับเพราะว่า
งั้นไม่เป็นไร
ฮะ
ครับ
นะ
ฮะ
มีผู้มาใช้บริการเยอะ
ถัดมา
อ๋อครับ ก็พยายามใช้พื้นที่
อ๋อ
ครับ
ที่มันน้อยๆ
ครับ
ให้มันได้ประโยชน์มากที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็มาเจอตรงนี้เอ๊ะตรงนี้เขาเรียกอะไร
ทางฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นอาคารรวมใจนะครับจะเป็น
ฮะ
เพื่ออะไรคะ
ห้องปฏิบัติการสายตรวจ
อ๋อครับ
อ๋อนี่สายตรวจ
เป็นห้องปฏิบัติการสายตรวจ
เอ๊ะเราเข้าไปดูได้ไหมครับท่านครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราลองไปดูนี้ก่อน
พอได้เวลาพอดีช่วงนี้
อ๋อ
กำลังประชุมปล่อยแถวพอดีใช่เลย
กำลังอ๋อครับ
ค่ะ
ครับใช่เลยครับ
ครับครับเข้าไปดูครับ
ก็พอดี4 โมงพอดีนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่
ครับ
ส่งมอบหน้าที่กัน
ค่ะ
อ๋อเหรอครับแหมเรา
อันนี้เป็น
มาในช่วงที่จังหวะพอดีกำลังเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนผัดเปลี่ยนเวร
ได้จังหวะพอดีเลย
ช่วงนี้จะเข้าปฏิบัติหน้าที่4 โมงเย็นนะครับออก
ครับ
ค่ะ
เที่ยงคืนก็
ครับ
ก่อนปฏิบัติงานเนี่ยเราจะมีการอบรมชี้แจงนะครับมอบหมายภารกิจ
ครับ
รวมทั้ง มีการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารว่า
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมามันมีคดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
รวมทั้งในการวางแผนในการออกตรวจผลัดต่อไปเนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะไปเน้นตรงจุดไหน
อ๋อครับ ครับ
ตรงไหนมีคดีเยอะเราจะทำอะไรกันตรงไหนยังไงนะครับเราจะต้องมีการอบรมชี้แจงกันตลอด
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพให้มาก
ครับนะท่านผู้ชมได้เห็นนะครับวันนี้เราโชคดีมาในช่วงของเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนเวร
ค่ะ ค่ะ
ได้มาเห็นบรรยากาศน้องปาล์มเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ไหม
ไม่เคยเห็นเลย <laughs> ไม่เคยเลย
ไม่รู้ใช่ไหมเจอแต่ตำรวจขับรถไปแต่ก่อนที่เขาจะออกทำงานเนี่ย
ไม่รู้
ก่อนทำงานจะต้องมีอย่างนี้
อ๋อ
ต้องมีอย่างนี้ก่อน
ครับจะต้องมาประชุมมาชี้แจง
ก่อนที่เราจะเห็นตามท้องถนนนี่คืออย่างนี้ก่อน
ใช่
ครับต้องมาประชุม
ใช่
อ๋อ
ชี้แจงก่อน
ใช่ใช่
โชคดีจริงเลยวันนี้
ใช่ครับแหมก็
จะได้ทราบว่าเราจะมาเข้าเวรเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรไหม
ครับ
ค่ะ
หรือว่าตอนนี้ ที่ผ่านมาก่อนที่เรามาเข้าเวรมันมีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นบ้างมีวิ่งราวเยอะหรือมีเหตุการณ์อะไรนะครับเขาจะได้เข้าใจว่าเขาควรจะทำอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
ต้องมีมอบหมายภารกิจก่อน
อ๋อ ดีครับไอ้ก็ต้องเข้าตอนระหว่างตอนนี้กี่โมงเอา4 โมง
ค่ะ 4 โมง
ไปเลิกอีกทีก็ประมาณเที่ยงคืนอ๋อ
เที่ยงคืน
ค่ะ
ก็ผัดกันไปอย่างนี้หมุนรอบวงจรชีวิต
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า โชคดีมากที่เรามีโอกาสได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้พอดี
ที่พามานี่เป็นเยี่ยมชมของเป็นฝ่ายจราจร
ครับ
ครับเจ้าที่เป็นฝ่ายงานด้านจราจร
ครับ
ค่ะ
เจ้าที่ จราจรก็ค่อนข้างมีความสำคัญมากในแต่โรงพักเพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาโรงพักแล้วก็เป็นส่วนที่ประชาชนให้ความสนใจมาก
ครับ ครับ ครับ
ทั้งร้องเรียนทั้งชมเชยอะไรจะสังเกตว่า ประเด็นจะมีเกี่ยวกับจราจรถ้าเป็นส่วนใหญ่ของโรงพักนะ
ค่ะ
อ๋อครับหมายเห็นเป็น
ครับ ครับ
ฝ่ายปฏิบัติการจราจร
นี่
ครับ
นั่น
ครับพอดีมาเจอท่านรองผู้กำกับจราจรพอดี
อ๋อครับสวัสดีครับท่าน
<laughs> สวัสดีค่
นะครับ
รองครับท่านรองครับ
ท่านรองสถิตพร
ะ
ครับ
นะครับ
อ๋อท่านรองสถิตพรเป็นคนดูแลเรื่องงานจราจร
ครับผม
ครับ
ทั้งหมดครับอ๋อแนะนำตัวสักนิดได้ไหมครับ
ครับก็ผมพันตำรวจโทสถิตพรบุญรัตพันธ์นะครับ
ครับ
รองผู้กำกับการจราจรสน.ทองหล่อครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าหัวเรี่ยวหัวแรงของโรงพักเลยใช่ไหมครับในเรื่องของการจราจรก็ต้องเรียนท่านผู้กำกับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราคงจะต้องไปลงพื้นที่กับท่านรองเพื่อให้พาดูว่าภารกิจของจราจรที่ในบริเวณพื้นที่ของสน.ทองหล่อเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มีตรงจุดไหนบ้างนะครับเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตรบกวนหน่อยนะครับ
ครับครับยินดี
ค่ะ
ครับครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมเป็นห้องสันทนาการนะครับเพราะว่า
ครับ
เราต้องยอมรับว่าเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยทำงานหนัก
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ค่อยได้สนใจสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยทำ เป็นห้องออกกำลังกาย
อ๋อเป็นอีกหนึ่งโครงการ
อ๋อเป็นเหมือนฟิตเนส
ครับ เป็นฟิตเนส
หนึ่งโครงการเป็นฟิตเนสเลยเอ้ามีคนเล่นจริงๆ
ครับ
อุ้ย
ด้วย
เอามีทุกวันครับเจ้าที่ตำรวจเราบางที
ฮะ
พอหลังจากเลิกงานบ้างก็มาเล่นกัน
แล้ว
ก็คือ
ครอบครัวตำรวจก็มาได้
ครับก็
ใช่ไหมครับ
จะมีตำรวจกับครอบครัวตำรวจครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ที่มาใช้กัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
พอเป็นฟิตเนส
อ่า
ครับ
หลายๆอย่างเลยอุปกรณ์มีจัดหามานี่ก็คงจะได้จากภาคเอกชนที่สนับสนุน
ครับ ครับภาคเอกชนก็สนับสนุนอุปกรณ์มา
ช่วยเหลือ
อ๋อครับ
อืม
สำหรับด้านนู้นก็จะเป็นสนามฟุตซอลนะครับถ้า
อ๋อ
อ๋อ
มองไป
มีให้เล่นฟุตซอลด้วย
ครับมีสนามฟุตซอลอยู่ด้านนู้นด้วย
ด้านหลัง
ฟุตซอลครับให้ลูกหลานตำรวจได้เล่นกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
และในช่วงหน้านะคะกับช่วงลงพื้นที่ค่ะ เรานะคะก็ได้นัดกับท่านพันตำรวจโทสถิตพรบุญยรัตพันธ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนมีกฎหมายที่ออกมาใหม่ว่าคนที่โดยสารอยู่ในรถเนี่ยก็ห้ามดื่มเช่นกัน
ก็คือพรบควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นกฎหมาย
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา